ที่นี่วัดศรีนวล เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครครับผม
วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลย
ในวันที่ 1 เมษายน 2568 ณ วัดศรีนวลหรือวัดหลวงพ่อเทวีศักดิ์ บรรดาหน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไป มีการบรรพชาสามเณรทั้งสิ้น 36 รูปเป็นปีที่ 2
ถ้าเกิดพระป่ามาถึงช่วยทำบุญสร้างศาลาพ่อตาเวศักดิ์เนี่ย
ไม่ได้ร่วมมากร่วมน้อยก็ยังดีอย่างน้อยๆให้มีชื่อของชาวปลังร่วมที่นี่
ครับครับ ครับ
ไม่ว่าจะยุคใหม่หรือยุคเก่า ชาวลัวะปลังของเราก็จะปรับตัวไปตามกระแสนั้นๆ เช่น การบรรพชาสามเณรเพื่อบ่งบอกเอกลักษณ์ของชาวลัวะปลังของเรานั้น ว่าเป็นทิศทางไหน โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จวชิระและสมเด็จพระเทพ ณ วัดศรีนวล เขตหนองแขม กทม. มาพูดคุยกับบรรดาบิดาและมารดาของสามเณรที่มาบวชณที่นี่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ้วนครับ
คุณอ้วนเหรอครับวันนี้พาบุตรชายมาบวชใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ลูกชายคนเดียว
สองคน อ๋อมีสองคนลูกชายคนเดียว มีความรู้สึกยังไงที่ได้นำบุตรชายเรามาบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนณวัดศรีนวลแห่งนี้ครับ
ดีใจครับ
ดีใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะวัดศรีนวลนี่ก็ยังไม่เคย บรรพชาสามเณรเนาะน่าจะเป็นปีที่หนึ่งหรือปีที่สองไม่แน่ใจออกปีที่สอง แล้ววันนี้ชาวปลังมากันเยอะเลยเนาะ กี่รูปจำได้ไหม
เก้า
อ๋อเก้าเนาะโอกาสหน้าเนาะอยากจะแนะนำชาวปลังที่ยังกำลังคิดอยู่ว่าจะให้บุตรชายของเราชาวปลังเนี่ย มาบวชที่นี่ไหมครับหรือยังไงครับ
อยากแนะนำนะมาก็ได้ครับแต่มีหลายที่อยู่
ครับเพราะว่าวัดศรีนวลเนี่ยจะดังเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาล โรงเรียนฝึกอาชีพแล้วก็โรงเรียน ชาวปลังเรียนกันเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ก็ถ้าเกิดว่า แนะนำได้ก็อยากให้ชาวปลังที่อื่นเนาะหันมามอง ดูวัดนี้วัดมันสะดวกทุกอย่าง
ใช่ใช่
การเดินทางค่อนข้างดีเนาะ
ใช่
ปัจจุบันพักอยู่แถวไหนครับ
บางบอนห้าครับ
โอ้อยู่ใกล้นิดเดียวถึงว่าสิมาที่นี่แสดงว่าเลือกสะดวกไว้ก่อนอ๋อขอบคุณมากครับคุณอ้วนครับ
คุณอ้วนพี่น้องลัวะปลังท่านนี้และบรรดาญาติๆสามเณรทั้งหมด 36 รูปนี้ต่างรู้ตัวเองว่าเป็นพุทธมกะอย่างเต็มตัว ดังนั้นการสืบทอดศาสนาพุทธให้จำนงต่อผืนแผ่นดินไทยนั้นคงมีไว้ ต่อไปครับ
ปงเอกมีสายลาอื่นเกินหนึ่งอ องอยู่จื้ออื่นคอมเมกดีเรือกา
ชื่ออะไร
ชื่อเสาค่ะ
ชื่อสาวเหรอวันนี้พาบุตรชายมาบวชที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นบุตรชายคนโตหรือคนเล็กครับ
เป็นทั้งผู้ชายคนโตและคนเล็กเขามีคนเดียวค่ะ
มีคนเดียวเหรอ
จ้ะ
ได้คุณพ่อเขาเป็นปลังหมู่บ้านอะไรครับ
คุณพ่อเป็นคนอีสานร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อชาวร้อยเอ็ดเราเป็นปลังเนาะ
ใช่
อ๋อปลังอะไรครับ
ปางกอนงุดค่ะ
แรกถึงวันจบด้วยครับ
ขอเป็นตัวแทน กอนงุดนะคะ เป็นตัวแทนกอนงุด
ครับ
ขอขอบคุณญาติพี่น้องที่มาร่วมในงานนะคะ
มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขอโพยได้เลย
ถ้าเกิดว่ามีอะไรขัดตกบกพร่องก็ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็ ขอโทษแขกทุกคนที่ดูแลไม่ทั่วถึงด้วย ต้องขอโทษด้วย
ครับ ก็ยังไงก็ขออนุโมทนากับคุณสาวด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขดกันโยนกันเออ
คุณเสาซึ่งเป็นชาวรั้วปรางแต่สามีของเขาไม่ใช่นะครับแต่ในความเชื่อในด้านพุทธศาสนานั้นคือสิ่งเดียวกัน
กูปุงมีสายลาอุ่น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแสง
ชื่อแสง
อ่า
แสงนี่คือชื่อแท้ๆเลยหรือว่า
ใช่ใช่
มีนามสกุลไหมครับหรือว่า
ตานนท์
ตานนท์เป็นชาวปลังที่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ลำปาง
อยู่ลำปางอำเภอวังเหนือหรือแจ้ห่มครับ
วังเหนือ
โกหกหรือเปล่าครับเนี่ยโกหกหรือเปล่าโอเคล้อเล่นนะเป็นปลังก่อนงุดหรือก่อนแวะครับ
เออ เป็นยุ้ง
อ๋อเป็นผินยุง
ใช่ใช่
คนโตเลยก็มาวัดศรีนวลเลยครั้งแรกซึ่งวัดศรีนวลนี่ครั้งนี้เป็นการบรรพชาสามเณรครั้งที่2เนาะของวัดอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เข้าโครงการของสมเด็จพระเทพเนาะแล้วก็ในหลวงร10ประมาณนั้นเนาะ
ใช่
อยากกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวปลังที่มาร่วมกัน บรรพชาสามเณรที่นี่ด้วยครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับทุกคนที่มาช่วยกัน
ครับ
เนาะ
จัดแบบคนปลังมีไหมฮะที่บ้านเรา
มี
มีอะไรบ้าง
ก็จัดที่บ้านแล้วไง
จัดที่บ้านแล้ว
อ่า
ก็ทำเหมือนมีต้นกระบึกต้นเงินต้นทองที่มีพวกปลาขานที่มีถ้วยชามีอะไรนะไอ้ขันบาทแบบชาวปลังเนาะก็ยังลองยึดเหมือนเดิมเนาะพี่น้องชาวไทยที่ท้องที่เราเห็นแล้วเขาแปลกใจอะไรหรือเปล่าและได้พูดคุยอะไรกับเราหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ผมว่ามันแถวนี้มันบ่อยแล้วนะเขาก็เริ่มจะชินแล้วล่ะเออไม่รู้เขาก็มาร่วมด้วยนะ
ชินแล้ว ไม่
น่าเสียดายที่พูดคุยกับคุณแสงเพ็ญยุ้งน้อยไปหน่อยแล้วก็ต้องมาพูดคุยกับคุณแสงก่อนงุดเพราะว่ามีโทรศัพท์เข้าพอดีครับ
ด้วย
โอเคโทรศัพท์มาพี่เมียน้อยโทรมาเปล่าพี่
เอาเมียหลวงให้รอดก่อนนี่เมียโทรมาพอดีเลยดีเลย
อ่าอ่า
คนที่สอง
คนที่สองคนโตบวชหรือยัง
คนโตบวชปี60แล้ว
ปี60แล้วอ๋อแล้วทำไมปีนี้ถึงมาบวชที่วัดศรีนวลครับ
พอเขารับไปมีคนรับเป็นเจ้าภาพ
อ๋อมีคนรับเป็นเจ้าภาพซึ่งการที่จะ ทำโครงการบรรพชาสามเณรมันจะใช้ทุนสูงอย่างนั้นเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะการที่พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือข้าวของเครื่องใช้
ใช่
แล้วเราได้ทำตามประเพณีของชาวปรังบ้างหรือยัง
ก็กินเลี้ยงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วขอโทษเนาะส่วนมากคนปรังอ่ะเวลาเขามีงานบวชเขาจะ นิยม อะไรอ่ะเขาเรียกว่าบวชหมู่ใช่ไหมฮะ
ทำ ใช่บวชหมู่
กี่รูปครับ
ที่นี่รู้สึกว่าจะมี36
อ๋อ
รูปนะ
วันนี้คือ36ใช่ไหมฮะแล้วที่จัดงานที่บ้านอ่ะ
ใช่ ที่บ้านมี3 องค์
3 องค์ แล้ว3 องค์นี้มีเป็นญาติเราหรือว่าเป็นใคร
ก็เป็นลูกผมคนหนึ่งแล้วก็ลูกของน้องเมียคนหนึ่งแล้วก็ลูกของไอ้สาวไอ้มนก็เป็นญาติกันหมดแหละ
ส่วนมากเราก็จะใช้บุคคลที่เป็นญาติ มิตรสหายแบบนี้เนาะเพราะว่าการหารค่าใช้จ่ายเนาะหรือการถึงญาติมันก็จะได้ถึงทีเดียว
ใช่ จะได้ถึงทีเดียวมาทีเดียวกันเลย
บางที่ก็ประมาณ10 รูปก็มีใช่ไหมครับ
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับวัดศรีนวลในระดับไหนบ้างครับในตัวของเรา
ของเขายังไม่มีให้เปิดให้มาบวชไงแต่พอหลวงพ่อเสียไป2 ปีเขาอันนี้ปีนี้ปีที่สองของที่รับบวชปีแรกไปแล้วชุดนึงนี่ปีที่สอง
อ๋อ ณตอนนี้คือเป็นเจ้าวาดรูปใหม่
รุ่น ใหม่
หรืออาจจะแบบคล้ายๆเหมือนกับซึมซับกับ เราพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนาะหลวงพ่อ
ใช่ใช่ว่าอยู่มา5 กษัตริย์นะ
อ๋อหรือหลวงพ่อทวีศักดิ์เนาะ
112 112 ปี
วัดหลวงพ่อทวีศักดิ์หรือว่าวัดศรีนวลดีครับ
เขียนว่าโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
อ๋อ
แต่ถ้าโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมล
โรงเรียน อ๋อโรงเรียนนี่จะเป็นโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมามิวน แล้วก็จะมีโรงเรียนอะไรอีกนะที่สอนเกี่ยวกับช่างเขาเรียกโรงเรียนอะไรครับ
ไอศูนย์ฝึกอาชีพเหรอ
อ๋อศูนย์ฝึกอาชีพก็มีเนาะ
ใช่
วัดศรีนวลหรือวัดหลวงพ่อทวีศักดิ์ไม่ได้เป็นแค่วัดนะครับ เป็นทั้งโรงพยาบาล ซึ่งชาวลัวะปลังของเราต่างก็ได้ใช้บริการที่นี่ไม่ต่ำกว่า 10,000 รายชื่อ มีทั้งโรงเรียนที่มีบุตรหลานของชาวปลังของเราก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 คน และมีโรงเรียนฝึกอาชีพเพื่อให้ชาวปลังและชาวไทยบริเวณแถวนี้ประกอบอาชีพกันได้ครับ พอพี่น้องลัวะปลังได้ทราบข่าวว่าวัดศรีนวลแห่งนี้เปิดบรรพชาสามเณรปีที่2จึงได้แห่กันมาบวชที่นี่เพื่อทดแทนบุญคุณที่ได้เกิดและได้เติบโตที่นี่ครับ
โอ้นี่คือ เคยได้ข่าวนะว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับผม
นี่ผมครั้งแรกที่ผมมาเห็นนะเนี่ยมาเยี่ยมชม
ครับก็นี่ครั้งแรกครับ
สาธุนี้น่าจะเป็น
น่าแปลกใจที่สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ที่มีคนหลักแสนหลักล้านมาใช้บริการกัน
พิธีไหว้ครูเนาะ ใช่ครับ น่าจะนานแล้วเนาะ ของ ปวงชนชาวไทยรวมพี่น้องชาวรั้วปรางเราด้วย
แต่ทางวัดนั้นอุโบสถหลังใหม่
อ๋อ
หลวงพ่อก็บอกงบ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ
32 ล้าน
คลิปหน้าติดตาม
อ๋อขอสร้างอาคารใหม่
ผู้ใหญ่บ้านของชาว
ครับผม
งบ 32ล้าน
ปลังบริเวณนี้กันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียน
ครับ
ก็ไปถึงม.3 แล้วเนาะแล้วโรงเรียนฝึกอาชีพเนาะก็เสร็จหมดแล้วแต่วัดแห่งนี้ยังไม่เสร็จดี
ครับผม ครับ
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวโฆษณานี้ก่อนนักมวยแล้วนักมวยชื่อนู้นยังไงชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ย วัด
ขอเรียนเชิญชาวปลัง ถ้าเกิดพระป่ามาถึงก็ มาร่วมช่วยทำบุญสร้างศาลา หลวงพ่อตาเวศักดิ์เนี่ยเขาสร้าง ใหญ่วัด หลวงพ่อตาเวศักดิ์นี้ใคร ไล่เห็นเชิญชมนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ทุกคนต่างรู้ดีว่าบ้านเกิดเรานั้นเราไม่ควรลืม แต่บ้านที่ทำให้เราเติบโตนั้นเราควรจะพัฒนา วันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับ สวัสดีครับ
ราคุงโปไซเอ้ย